วันนี้จะมาพาชมนะครับสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ All New Isuzu X Series นะครับ Speed นะครับ ตัวนี้สีดำนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ราคานี้อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท มาดูครับรุ่นนี้ได้อะไรบ้างครับ ต่างจากรุ่นธรรมดานะครับสำหรับรุ่นนี้ไฟหน้าก็จะเป็นไบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็จะมีไฟ Daylight นะครับ อ่าก็จะมี ไฟเลี้ยวแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ กันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับ สเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตจะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็จะมี ชายล่างจะเป็นสีเทาแล้วก็เดินด้ายเส้นนะครับ สีแดงทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับ Glossy Black ตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีโลโก้สีแดงนะครับ แล้วก็จะมีดีไซน์ใหม่ของสติ๊กเกอร์ที่ฝากระโปรงนะครับ จะมีสัญลักษณ์ตัว X อยู่นี่ด้วยนะครับ เส้นดำมีแดงนะครับทำให้ดู สปอร์ตแล้วก็เร้าใจยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมี สติ๊กเกอร์ตัว X ที่แก้มนะครับ ด้านซ้ายและขวานะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อสีดำเงานะครับ Glossy Black นะครับ นี่ครับพร้อมยาง Bridgestone นะครับ แล้วก็จะมีสเกิร์ตด้านชายล่างไล่ไปเลยนะครับ ถึงท้ายเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ครับ มาชมภายในหน่อยนะครับ ภายในก็จะเน้นโทนดำแดงนะครับ อย่างนี้ครับ เนี่ยครับเนี่ยครับแผงข้างแบบ piano black นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไล่เฉด ดำแดงนะครับ ก็จะมีคอนโซลนะครับ ตัวนี้คอนโซลจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีไล่เฉดดำแดงสัญลักษณ์ตัว X ตัวนี้ครับ มีที่กล่องเก็บให้ด้วยนะครับ อันนี้ที่เก็บสมุดรับประกันนะครับ พร้อมเลยครับ อ่าแล้วก็จะมีเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับสลับสีดำแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ตัว X นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ที่เบาะซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวพาชมด้านประตูด้านหลังนะครับ นิดนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นแผงข้างนะครับ จะเป็นแบบ piano black นะครับไล่เฉดดำแดงแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ถือว่ากว้างสบายนะครับ สำหรับ ภายในก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ คอนโซลกลางก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ครับ เดี๋ยวดูด้านท้ายนะครับ ที่กระบะก็จะมีฝาเปิดถังน้ำมันนะครับ ซึ่งเติมน้ำมันดีเซลตั้งแต่ บี ยี่สิบ บี สิบ ดีเซลธรรมดาได้นะครับนี่ครับล้อหลัง ตัวนี้จะเป็น แหนบจะอยู่เหนือเพลานะครับ ตัวนี้อยู่ใต้เพลานะครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวเตี้ยนะครับ ซึ่งสามารถโหลดจัดทรงได้ตัวนี้ครับ สเกิร์ตด้านท้ายตัวนี้ครับ นี่ครับ ต่อด้วยสเกิร์ตด้านหลังเลยนะครับ ตัวนี้ครับทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับครับ มีเส้นสีแดงทำให้ดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็จะมีอีซูโลโก้แดงนะครับ D-Max นะครับ สติ๊กเกอร์ออกแบบใหม่หมดนะครับ แบบนี้เลยครับ แล้วก็จะมีมือจับนะครับ แล้วก็มีกล้องหลังแบบ built-in นะครับ สัญลักษณ์ X Series ตัวนี้ครับ นี่ครับสเกิร์ตทำให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Isuzu X Series นะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวชมด้านหลังหน่อยนะครับ นี่เลยครับก็ถือว่านั่งสบายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาชมด้านหน้านะครับ ดูแผงข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นทรัลล็อกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะครับนะครับเฉดสีดำแดงนะครับทำให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ ที่เบาะนะครับ เบาะผ้านะครับสลับดำแดงตัวนี้ครับ อ่าแล้วก็จะมีเครื่องเสียงตัวนี้จะเป็นจอสัมผัส เจ็ด นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้นะครับ เชื่อมต่อมือถือได้ แล้วก็จะมีแอร์นะครับ แบบนี้ครับ เกียร์หก speed นะครับ หุ้มเกียร์ก็จะเป็นแบบหนังนะครับ เดินได้สีแดงทำให้ดูสปอร์ตเร้าใจยิ่งขึ้นตัวนี้ด้วยครับ นี่ครับพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ โลโก้แดงนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีเรือนไมล์นะครับ เน้นสีดำแดงนะครับ มีสัญลักษณ์ตัว X ให้ด้วยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้านะครับ ปรับสูงต่ำเวลาแยงตาคนอื่น ปรับต่ำลงได้นะครับ สำหรับตัวนี้ครับเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ ท่านสามารถไปแต่งโหลดได้ซิ่งได้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือติดต่อ Facebook สมนึก isuzuonline YouTube สมนึก isuzuonline หรือเบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ขอบคุณมากนะครับที่ตามชมครับขอบคุณมากครับ